สวัสดีครับ พบกับส่องกราฟหุ้นวันละ 5 ตัวและสแกนหุ้น EP ที่ 120 นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับก็คงจะใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่า EP นี้ น่าจะ มีหุ้นนะครับมาให้ส่องกราฟ หรือว่าผมจะพูดให้ฟังนะครับ ไม่ถึง 5 ตัวแน่ๆนะครับ เพราะว่า ต้องบอกเลยนะครับ EP นี้อาจจะสั้นนะครับ เพราะว่าผมหาหุ้นที่จะเอามาพูดให้ฟังได้ 3 ตัวนะครับอ่ะก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกนะฮะ มาดูหุ้นตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ SGF นะครับ หุ้นตัวแรกที่เราจะพูดถึงกันตอนนี้ก็คือ SGF นะครับ ตามหน้าจอเลยนะครับที่ เห็นกราฟอยู่ตอนนี้เนาะตัวนี้ก็ทำธุรกิจนะครับ ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรายย่อยนะครับ สินเชื่อจำนำทะเบียน สินเชื่อที่ดินนะครับ สินเชื่อเงินให้กู้ยืมนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคลและสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับ อันนี้เป็นธุรกิจของเขานะครับ ส่วนเรื่องของกราฟนะครับอ่ะเรามาว่ากันเลยนะฮะ ในเรื่องของกราฟนะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็น time frame day ปกตินะฮะ ที่จะให้ดูนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ ถ้าเรามาดูช่วงท้ายๆเลยนะครับซูมดูนะ ช่วงท้ายๆนะครับ ก็คือถ้าดูจากแท่งวันสุดท้ายก็คือวันนี้เนาะ ปิดนะครับ ปิดที่ราคา 1.19 นะครับ แท่งเป็นสีเขียวยาวๆนะครับ ถือว่าวันนี้หุ้น SGF ขึ้นได้แรงนะครับ วันนี้ขึ้นได้เยอะนะ ก็ถ้าดูจากตอนนี้นะครับ ดูจากตอนนี้เนาะ จะเห็นได้นะครับ จะเห็นได้ชัดอยู่นะฮะว่า หุ้น SGF นะครับเขานะครับ วันนี้นะแท่งวันนี้ก็คือทะลุนะครับ ยืนเหนือเส้นแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หมายถึงว่าเขาจะเลือกไปทางขาขึ้นต่อนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็พอจะ ทราบคร่าวๆแล้วนะครับ ว่ายังไงเขาก็จะเลือกเป็นขาขึ้นต่อนะครับ เลือกไปทางขึ้นต่อนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าจะให้ดูในภาพรวมนะครับ ผมกลับมองอย่างนี้นะฮะ ถ้าให้ดูภาพรวมนะ ผมอยากจะให้มองแนวนี้นะฮะ แนวราคาประมาณนี้นะครับ ประมาณ 1.35 นะครับ แนวราคาประมาณ 1.35 อันนี้คือที่จะให้มองแนวนี้ก็คือว่าให้มองเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าตอนนี้ราคาปิด 1.19 แสดงว่าทิศทางหรือว่าโอกาสที่ SGF นะครับ จะมีโอกาสนะครับ มุ่งหน้าขึ้นไปทดสอบ 1.35 นั่นเองนะครับ จะมีโอกาสมุ่งหน้าขึ้นไปหา 1.35 นั่นเองนะครับ อันนี้คือทิศทางที่มองขึ้นนะครับ เพื่อมุ่งหน้าขึ้นไปทดสอบ 1.35 นะครับ อันนี้ผมมองอย่างนี้นะครับสำหรับสิ่งที่เห็นนะครับในกราฟตอนนี้ เมื่อรู้แบบนี้นะครับ เมื่อรู้แบบนี้แล้วเนาะ ก็ ก่อนอื่นนะครับเราก็พอที่จะ มองเห็นทิศทางหรือแนวโน้มได้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ยังเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่านอกจากเขาจะเลือกนะครับ เลือกที่จะขึ้นต่อนะครับ หลังจากที่เขาเป็น เรียกได้ว่าถ้าภาพรวมมาเป็นขาขึ้น แต่ว่าช่วงนี้นะครับจะเหมือนช่วงพักตัวปรับฐานย่อตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็เริ่มเด้ง rebound เนาะ แล้วก็เลือกที่จะขึ้นต่อนะครับ เพราะว่า ระเบิดทะลุแนวต้านเส้นสีเหลืองได้นะครับอันนี้ก็ให้ดูก่อนนะครับว่าภาพรวมๆก็คือขาขึ้นนะ ก็คือมองไปว่าต่อไปนี้ก็ยังเป็นทิศทางที่จะไปทางขึ้นอยู่นะครับ เพื่อไปทดสอบ 1.35 ที่เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ส่วนถ้าถึงเวลานั้นนะครับที่ว่ายืน 1.35 ได้จริงๆ ผมคิดว่าอนาคตเป้าอีกไกลเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่พูดถึงดีกว่านะครับ เอาแค่ตอนนี้ ลุ้นไปทางขึ้นเพื่อไปทดสอบแนวต้านสำคัญ 1.35 ให้ได้ก่อนละกันนะครับ ไปทดสอบให้ได้และยืนให้ได้ก่อนละกันนะครับ ค่อยมาว่าเรื่องเป้าหมายในอนาคตกันนะฮะ ตอนนี้เรามาดูแนวรับแนวต้านของตัว SGF กันนะครับ ก็วันนี้ทราบดีนะครับว่าหุ้นขึ้นแรงนะครับ วันนี้หุ้นขึ้นแรงทราบดีอยู่แล้วเนาะ บางคนอาจจะนะครับ ไม่กล้าตามแล้วนะครับ เห็นว่าขึ้นแรงอะไรอย่างนี้นะก็มาดูนะครับว่าแนวรับแนวต้านเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้เอาแนวรับแนวต้านไปประกอบการพิจารณานะครับ ไปทำการบ้านต่อได้นะฮะ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ แนวรับก่อนละกันเนาะ แนวรับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แนวรับจะอยู่บริเวณ จะมีบริเวณนี้นะครับ แนวรับ 1.13 นะครับ แนวรับจะอยู่บริเวณ 1.13 นะฮะ แล้วก็อีกแนวนึงนะครับ อีกแนวนึงจะเป็นแนวนี้นะครับ 1.05 นะครับแนวรับนะครับ 1.13 กับ 1.05 นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับ ส่วนแนวต้านก็คือแนวนี้นะฮะ 1.19 นะครับ ก็คือแนวที่เขาปิดตอนนี้อยู่พอดีเลยนะฮะ นี่ก็คือแนวต้านนะครับ 1.19 นะครับ 1.19 นะครับ แนวต้านถัดไปนะครับ จะเป็นแนวนี้นะฮะ แนวต้านถัดไปจะเป็นบริเวณ จะบริเวณนี้นะ 1.27 นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ แนวต้านเป็น 1.19 1.27 แล้วก็ 1.35 นะครับ แนวรับจะเป็น 1.13 กับ 1.05 นะครับ ก็ได้แนวรับแนวต้านแล้วนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปทำการบ้านต่อดูนะครับ ผมสำหรับตัว SGF นะครับ วันนี้รวดเร็วหน่อยนะครับ มาดูตัวที่2เลยนะครับ ตัวที่2ก็จะพูดถึงหุ้นตัวนี้นะฮะ ตัว COTTO นะครับ ตัวที่2มาดูหุ้น COTTO กันนะครับ มาอัปเดต สักหน่อยนะครับ หลังจากที่ได้เคย พูดไปบ้างแล้ว วิเคราะห์ไปบ้างแล้วนะครับ เรามาอัปเดตกันนะครับ COTTO ก็ผลิตและจำหน่ายกระเบื้องเซรามิกปูพื้นและบุผนังเป็นธุรกิจหลักนะครับอันนี้ก็ COTTO นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ธุรกิจของเขานะครับ เกี่ยวกับกระเบื้องเนาะ ตอนนี้เรามาดูกราฟดีกว่านะครับ เรามาดูกราฟนะครับ มาอัปเดตต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่พูดไปครั้งก่อนนะครับ ก็คือช่วงนี้นะครับเป็นขาขึ้นนะครับ ยังไงก็อยู่ในกรอบขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ COTTO แล้ววันนี้นะครับ วันนี้ก็ถือว่า เขาขยับขึ้นนะครับ แล้วก็ ปิดเป็นแท่งสีเขียวนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับทำราคา ที่ปิดได้ยกขึ้นนะครับ ปิดได้ยกตัวขึ้นก็โอเคนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับ จะมีโลต่ำสุด ต่ำกว่าเมื่อวาน แต่ว่าสุดท้ายก็ สามารถนะครับ ปิด สูงนะครับ ปิดสูงกว่าวันก่อนหน้าได้นะครับ คือยังไงก็ตามตอนนี้มอง COTTO อยู่ในกรอบขาขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่านะครับ นั่นหมายความว่ายังไงก็จะมองเป็นเทรนหรือว่าแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับ ถามว่าถ้ามองเป็นขาขึ้นแล้วเขาจะขึ้นไปไหนได้บ้างนะครับ ถ้าให้ผมมองนะครับ ผมจะ มองว่านะครับเขาน่าจะขึ้นนะครับ ขึ้นมาทดสอบบริเวณ 1 จุด นี้นะ 1.83 นะครับ ซึ่งจะเป็นบริเวณ ใกล้ๆกับไฮตรงนี้พอดีนะครับ จึงมองว่าการมุ่งหน้าขึ้นของเขารอบนี้น่าจะมุ่งขึ้นมาทดสอบแนวต้านบริเวณ 1.83 นะฮะ 1.83 หลังจากนี้ไปนะฮะ น่าจะมุ่งหน้าขึ้นมา แถว 1.83 นะครับ ราคาปิดตอนนี้ 1.71 นะ แนวต้าน 1.83 นะก็คาดว่าน่าจะ ค่อยๆขยับขึ้นมานะครับ จนที่สุดมาทดสอบ 1.83 นะครับ อันนี้ที่ผมมองนะ ดังนั้นตอนนี้เรามาดูนะครับ มาดูแนวรับแนวต้านกันเลยนะครับ ตอนนี้ แนวต้านนะครับ แนวต้านจะมีตรงไหนบ้างนะครับเอาแนวต้านก่อนนะ ผมว่าแนวต้านจะมีตรงนี้นะ จะมีตรงบริเวณ แถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้น่าจะเป็นราคา 1.77 นะครับ แนวต้านจะมี 1.77 กับ 1.83 นะครับ ส่วนแนวรับนะครับ ส่วนแนวรับมองไว้ตรงนี้นะครับ มองไว้แถวๆ 1.67 นะฮะ แนวรับมองไว้แถวๆ 1.67 นะครับ กับอีกแนวหนึ่งก็คือแนวนี้เลยนะครับ แนว 1.6 นะครับ อีกทีหนึ่งนะฮะ แนวรับคือ 1.67 กับ 1.60 นะครับ แนวต้านจะเป็น 1.77 กับ 1.83 นะครับ ก็พอทราบแนวรับแนวต้านก็ลองเอาไปทำการบ้านต่อดูนะครับสำหรับตัวนี้ ผ่านไปอีกตัวแล้วนะครับ วันนี้รวดเร็วทันใจนะครับ มาดูตัวที่3นะครับ เป็นตัวสุดท้ายของ EP นี้นะครับ วันนี้ หามา พูดให้ฟังได้แค่3ตัวนะครับ ก็ถือว่าทำให้คลิปนี้สั้นแน่นอนนะครับ มาดูตัวที่3นะครับ มาดูหุ้นตัวนี้ครับ IP นะฮะ มาดูหุ้น IP กันนะครับ ตัวนี้ หุ้นตัวนี้น่าจะยังไม่เคยได้วิเคราะห์หรือนำมาพูดเลยนะครับ ตัว IP นะครับทำธุรกิจนะครับ พัฒนาคิดค้นและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สุขภาพและนวัตกรรมความงามสำหรับคน และผลิตภัณฑ์สุขภาพสำหรับสัตว์เลี้ยงและปศุสัตว์นะครับ อันนี้เป็นธุรกิจของ IP นะฮะ ต่อมาเรามาดูกราฟนะครับเรามาดูกราฟจะดูง่ายหน่อยนะครับเพราะว่า คือช่วงนี้นะครับช่วงนี้มันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะฮะ ช่วงนี้มันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่หลังจากตรงนี้นะครับ เริ่มปรับลงเห็นไหมเริ่มปรับลงมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็เริ่ม rebound เด้งนะครับแล้วก็เริ่มปรับลงเห็นไหม จนเริ่มแบบ นะครับเหมือนกับเริ่มพักตรงเนี้ย ไม่หลุดตรงบริเวณแนวรับตรงนี้นะฮะ แล้วก็เริ่มเด้งขึ้นนะครับ rebound ขึ้นอันนี้อธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับว่าทรงเขาเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่สิ่งที่จะให้ดูนะครับง่ายที่สุดเลยก็คือว่าถ้าตีเส้นแนวต้านนะครับถ้าตีเส้นแนวต้านนะ ถ้าตีเส้นแนวต้านนะครับ ลองตีแบบคร่าวๆดูก็ได้นะครับเห็นไหม เนี่ยตีเส้นแบบคร่าวๆก็ได้นะครับแนวต้าน จะเห็นได้ว่าวันนี้นะครับ วันนี้เป็นแท่งเทียนสีเขียวปิดเต็มแท่งนะครับแล้วก็ปิดยืนเหนือแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้ก็หมายความว่า นะครับเขายังเลือกที่จะเป็น ขาขึ้นต่อนะครับหรือว่าเลือกทางขึ้นต่อนั่นเองนะฮะ ซึ่งถือว่าหุ้น IP ได้ลุ้นไปทางขึ้นต่อนะครับผม แบบนี้ก็ถือว่าได้ความน่าสนใจของหุ้นตัวนี้เข้ามานะฮะเมื่อเขาเลือกทางที่จะขึ้นต่อนะครับก็ถือว่า เป็นหุ้นที่จะขาขึ้นต่อนั่นเองเนาะ เราก็มาดูแนวรับแนวต้านกันนะครับ ตอนนี้สำหรับตัว IP นะครับแนวต้านนะผมมองไว้แถวๆตรงนี้นะครับแถวๆตรงนี้ แถวตรงนี้ก็น่าจะอยู่แถวๆ 23.3 นะครับก็คือตรงนี้ แนวต้านจะมองว่า 23.3 กับ แถวๆนะครับแถวๆ 24.4 นะฮะ 24.5 ก็ได้นะ 24.5 อ่ะ เอาประมาณนี้นะครับแนวต้านคือ 23.3 กับ 24.5 นะครับส่วนแนวรับตอนนี้นะครับแนวรับตอนนี้ น่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับแนวรับตอนนี้ ประมาณ 22.6 นะครับ แนวรับจะอยู่ประมาณ 22.6 นะครับกับ 22 นะฮะก็ลองดูแล้วกันนะครับแนวรับแนวต้านนะครับแนวรับก็คือ 22.6 กับ 22 นะฮะแนวต้านจะเป็น 23.3 กับ 24.5 นะครับ ดังนั้น IP นะครับลองนำไปทำการบ้านต่อดูนะครับผม ภาพรวมก็อย่างที่บอกนะครับถือว่า หลังจากที่ขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็เริ่มพักปรับลงปรับฐานนะครับแล้วก็เริ่มเด้ง rebound ได้ จนสามารถทะลุ นะครับ แนวต้านได้นะครับเลือกทางขึ้นนะครับอันนี้ก็คือความน่าสนใจของ IP เนาะ ยังไงก็ลองเอาแนวรับแนวต้านนะครับไปทำการบ้านต่อดูนะฮะ อ่ะก็ครบแล้วนะครับ3ตัวนะครับวันนี้รวดเร็วนะครับใช้เวลาสั้นๆนะฮะ อ่ะก็ต่อไปนะครับมาดูไอ้กราฟเซตนิดหน่อยนะฮะมาส่องกราฟเซตกันว่าวันนี้ ปิดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับเซตปิดที่ 1,590.46 นะครับถือว่า กระโดดนะครับถือว่าเปิดกระโดดขึ้นมานะครับแล้วก็ยังปิดขึ้นต่อนะครับนั่นหมายความว่า เขานะครับปิดยืนเหนือ 1,580 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับปิดยืนเหนือแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเมื่อปิดยืนเหนือแนวต้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาติดตามต่อนะครับว่า ตอนนี้นะครับเขาปิดยืนเหนือแนวต้านไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าดูจากสภาพรูปทรงในตอนนี้นะ ถ้าจะให้ดูนะครับสิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือว่านะเดี๋ยวเราลบเส้นนี้ออกก่อนคือช่วงแนวต้าน 1580 เขายืนได้แล้วตอนนี้แนว 1580 เป็นแนวรับไปแล้วนะแต่สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือ ระหว่างเมื่อวานกับวันนี้นะครับที่วันนี้เปิดโดดทำให้เกิดแกลบตรงนี้นะครับทำให้เกิดแกลบตรงนี้เมื่อเกิดแกลบตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเกิดแกลบตรงนี้นะครับเมื่อเกิดแกลบตรงนี้แล้วนะครับ ค่า RSI ยังประมาณ 60 อยู่ซึ่งก็ยังไม่ได้ overbought นะครับ ดังนั้นนะครับผมว่านะครับโอกาสที่เซ็ตนะครับจะขึ้นต่อนะครับ เพื่อมาชน 1,600 นะครับมีสูงมากนะครับ เชื่อว่านะครับเซ็ตนะครับ น่าจะมีโอกาสขึ้นต่อเพื่อมาทดสอบแถวๆ 1,600 นะครับหรือว่าใกล้ๆ 1,600 ได้นะฮะ น่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตรงที่เปิดแก็บไว้ตรงนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะถอยกลับลงมาปิดได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นถือว่านะครับเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับถ้าเกิดข่าวอะไรที่ไม่ ค่อยเข้าท่านะครับหรือไม่ค่อยดีนักนะครับ ตลาดอาจจะไม่ขึ้นต่อแต่อาจจะย่อลงมาเพื่อปิดแก็บก็ได้นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะ แต่ถ้าไม่มีข่าวอะไรที่ เป็นปัจจัยลบนะครับเชื่อว่าจะ สามารถขึ้นต่อเพื่อไปทดสอบ 1,600 นะฮะยังไงก็แล้วแต่นะครับลอง ไปลุ้นกันดูนะครับว่าเขาจะมาทางไหนนะครับ ตอนนี้เรามาสแกนหุ้นกันดีกว่านะครับ เรามาสแกนหุ้นกันนะครับตอนนี้ลองมาสแกนหุ้นเด็ดต้นทางนะครับลองสแกนดูนะครับวันนี้ติดไหมนะฮะ ปรากฏว่านะครับวันนี้ติดนะครับทั้งที่ไม่ติดมาหลายวันมากนะครับ วันนี้ปรากฏว่าสแกนติดนะครับใน เงื่อนไขหุ้นเด็ดต้นทางนะครับที่สแกนติดวันนี้ติดตัวเดียวก็คือตัว AQUA นะครับ ตัว AQUA นะครับวันนี้ติด1ตัวนะฮะ อันนี้ก็ว่ากันในสูตรหุ้นเด็ดต้นทางนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับมาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับหุ้นเด็ดขาขึ้นนะฮะ หุ้นเด็ดขาขึ้นนะครับวันนี้ก็มีหลายตัวอยู่นะครับมี AKR นะครับมีตัวชโยนะครับมีตัว Decon นะครับมีตัว Global นะครับมีตัว Green นะครับมีตัวเกียรตินะครับมีตัว SK นะครับมีตัว Syntec นะครับมีตัว TPIPL นะครับมีตัว TPLAS นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ TU นะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของ สูตรสแกนหุ้นเด็ดขาขึ้นนะครับยังไงชอบตัวไหนก็ลองนำไปทำการบ้านต่อดูนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับก็สั้นๆนะครับก็คงจะ จบเพียงเท่านี้นะครับ EP นี้จะมาแบบรวดเร็วนะครับแล้วก็ มีการพูดที่ สั้นกว่า EP อื่นแน่นอนนะครับ EP นี้โอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาทุกคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับมีทุกวันแน่นอนนะฮะ สำหรับ EP นี้นะครับก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ